สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณคือคำตอบของทุกคำถาม ที่เขาเคยสงสัยในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ สับไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Eight of Wands ใบแรกนะคะ Five of Coins อืม Oh my god Ten of Cups Magician นะคะ Oh Six of Cups โอเค แอบดูใบสุดท้ายหน่อย Queen of Coins เจอกันบ่อยดีใจดีใจ โอเค คุณคือคำตอบของทุกคำถาม อืม สถานการณ์เนี่ย มันโทนมันออกเป็นในเรื่องของของความรักเนาะ ถ้าใครเป็นในสถานะอื่น ลองไป adapt ดูนะคะ คนเนี้ย เหมือนก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่จะได้เจอ ได้เจอกันกับคุณเนี่ย เหมือนเขาไปค้นหา คือถ้าคนนี้เป็นเจ้านายเนี่ย เหมือนเขาพยายามค้นหาเนาะ หา หาพนักงาน หาใครสักคน หาผู้ร่วมงาน หา partner เราใช้คำว่า partner กันละกัน หา partner ที่ดีสักคนเหมือนหายากยาก เหมือนจะง่ายเลยนะ แต่แบบ partner ที่ดีที่ถูกใจ ดูว่าคนที่จะเข้ามาหาเขาอ่ะ อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเหมือนเหมือนเขาอยากได้อะ พออยากได้สิ่งที่วิ่งเข้ามา มันจะแบบสเปะสปะนิดนึง แล้วอารมณ์ที่เขาพยายามจะคว้า พยายามจะดึงอะไรบางอย่างเข้าหาตัว เวลามันเข้ามาเร็วอ่ะ เขาจะไม่ทันได้ระมัดระวัง พลังงานของความอยากได้อะ ลึกๆมันมีมันมีความรู้สึกขาดอยู่ข้างใน ขาดจึงอยากได้ เพราะขาดขาดจึงอยากได้ ฉะนั้นมันก็จะดึงดูดพลังงานแบบเดียวกันเข้ามา ในความหมายก็คือคนที่เข้ามาก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ หนแล้วหนเล่ามันเป็นแบบเนี้ย เจออะไรที่ไม่ค่อยถูกใจหรือว่าดีตอนแรกแต่ว่าไปไปมามาทำไมมัน ทำไมมันกลายไปเป็นอื่น อารมณ์ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการค้นหา partner หรือใครสักคนที่อยู่เคียงข้างอะ หาจน หาจนหมดกำลังใจแล้วนะ ดูจะท้อแท้สิ้นหวัง อาจจะนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง คนคนนี้ถ้าเข้าหาคุณ แล้วดูเงียบๆไปในช่วงแรกเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะ อย่าเพิ่งคิดว่าแบบเฮ้ย ทำไมช่วงแรกเขาดูแปลกๆ หรือว่า ถ้าเป็นเหมือนความรักอะเหมือนเข้ามาทักแล้วหายไปอะ แล้วปล่อยให้คุณงง เอ้า ตกลงจะคุยไหมเนี่ย จะจะยังไง จะจะไปอะไร จะยังไงต่อ เราก็ดูว่า ก่อนหน้านี้น่าจะมีความเสียหายทางใจเกิดขึ้น อาจจะ โดนทรยศความรู้สึกหรืออะไรบางอย่าง มีการโกงกันในเรื่องเงิน ทำลายความรู้สึกไปปล่อยข่าวไปทำอะไรให้ให้ความรู้สึกความเชื่อใจของเขาอะมันสูญสลายหายไป เขาก็เลยจะขวางเคว้งขวางไปพักหนึ่ง ดูเหมือนคนเลื่อนลอย ดูเหมือนแบบ ดูเหมือนจะไม่จริงจังในตอนแรกนะ ดูเหมือนจะ ไม่น่าไม่น่าจะใช่อะไรเลย แล้วพลังงานช่วงแรกอะค่อนข้างดิ่งนะ ค่อนข้างมีความแบบ ยัง เขายังไม่ฮีลอะก็คือพยายามฮีลใจนั่นแหละ แต่มันยังไม่สมบูรณ์ อาจจะโดนเยอะ อาจจะเจ็บมาเยอะ คุณก็อาจจะ รับความรู้สึกหรือว่าสัมผัสได้ถึงความความ dark ความเศร้าใจ ความความงวยงวยเงาเงาของเขาอะ ไม่ต้องตกใจไป สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากคนก่อนหน้านี้ทำเขาเอาไว้เยอะ แต่ถามว่าเรามองว่าคนเนี้ยเขามีเนื้อนาบุญที่ดีนะ แล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณด้วย น่าจะทำบุญมาด้วยกันถึงได้มาเจอกันอีก แต่เหมือนกันมาเจอกันระหว่าง ระหว่างเขากับคุณอะ คุณมาเจอเขาในตอนที่เขาสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไปแล้ว แล้วก็ เจอกันใน feel แบบ หมองๆหน่อยอะอืม เจอเจอใน part ในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาอะ เจอตอนที่เขา เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สูญหาย ล่องลอย ความเป็นตัวตนของเขาหายไป เขากำลังไม่แน่ใจในสิ่งที่ที่เขาทำหรือถ้าถ้าเป็นคู่รักอะเหมือนเจอกันตอนที่เขาเลิกกันกับอีกคนนึง ปัดหมาดอะไรทำนองนี้แยกกันเลิกกัน เป็นรอยต่อของของความเจ็บที่มันยังไม่หายดีอะเราได้มาเจอกัน เอ่อ แต่เราคิดว่าคุณจะจับเซนส์ความดีของเขาได้นะ คือเหมือนคนนี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าเนื้อนาบุญเขาเขาแน่นๆอะแน่นๆแพ็คๆมาเลย คือคนคนที่แบบเป็นคนดีอะมันต่อให้มันมีความเศร้าหมองยังไงอะเราจะสัมผัสได้นะว่า ยกตัวอย่างยังไงดี มันจะมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ต่อให้ตัวเองเศร้าอ่ะก็ยังทำให้ผู้อื่นได้อยู่ดีอะคือเก็บความเศร้าหมองของตัวเองไว้กดทับเอาไว้นะแต่ทำเพื่อผู้อื่นได้ แล้วมันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่แบบไม่เก็บอะไรเลย ถ้ากูเศร้ากูก็จะเหวี่ยงกูก็จะฟาดคนอื่นกูมีความทุกข์คนอื่นก็ต้องทุกข์ไปด้วยต้องเหยียบให้มันจมมันจะมีคนแบบนี้เหมือนกันแต่คนเนี้ย เขาจะเป็นคนที่แม้นว่าแม้ว่าตัวเองเศร้าตัวเองทุกข์ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจอะไรมาเขาจะยังมีกำลังใจทำเพื่อผู้คนนะแล้วคุณจะสัมผัสได้อันเนี้ย จะเป็นแบบ ก็ต้องเป็นคนที่มีบุญเหมือนกันนะถึงเห็นบุญของอีกคนหนึ่งอ่ะ มีบุญนำพาหรือคลื่นพลังงานหรือว่ามีบางอย่าง สร้างมาด้วยกันอ่ะ เหมือนดึงเข้ามาหากัน บางคนเหมือนทำไมเรามีฟีลเหมือนแบบเหมือนเป็นพี่น้องเป็นอะไรกันมาก่อนอะในในชาติก่อนๆเนาะถ้าใครเชื่อเรื่องภพชาติเราก็แบบมันหมุนมาเจอกันอีก มาเจอกันในวันที่เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทรงทรงอารมณ์ว่าโดนทุบมา ทุบไม่ได้แบบว่า <laughs> มีใครไปทุบเขาจริงๆนะแต่เหมือนแบบ ทำให้ เอ่อ เขาสูญสิ้นความศรัทธา ความสุข ข้อดี ก็คือ ถึงแม้ว่าเขาเจ็บช้ำอ่ะเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งความดีของตัวเอง ยังเป็นคนดีคนเดิมเหมือนเดิมแม้ตาจะเศร้าๆหน่อยๆน้ำเสียงจะหดหู่ บ้าง แต่ ยังคง ทำความดี เหมือนเดิม ยังดีกับคนอื่นเหมือนเดิมอะคือเหตุการณ์ร้ายๆคนร้ายๆไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเขาจะหลงทางเขาจะงงๆหน่อยๆว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ยทำดีมาตลอดแต่ทำไมถึงโดนถึงเจออะไรแบบนี้เนาะ แต่พอเขามาพบกับคุณนี่แหละ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาอะ เคยงงและสงสัยมาตลอดอะ คำตอบอยู่ตรงนี้เลยคำตอบอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องใช้อะไรเลย เหมือนเหมือนคู่บุญที่ศีลเสมอกันแล้วมาเจอกันอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันง่ายอะคือง่ายนี่ไม่ได้แปลว่าไม่มีปัญหานะ แต่มีพอมีปัญหา พอมีปัญหามันจะยังเกื้อหนุนกันอยู่มันจะไม่สาดใส่เหมือน เหมือนคนที่บุญศีลไม่เท่ากัน อารมณ์ประมาณว่า เอ่อ ถ้าเป็นคู่รักอะเนาะ มันไม่มีคู่รักคู่ไหนไม่ทะเลาะกันนะ คู่นี้ก็จะทะเลาะกันเหมือนกัน แต่พอยิ่งทะเลาะกันอะดูเหมือนจะรักกันมากขึ้น ดูเหมือนต่างคนต่างจะแคร์ความรู้สึกของอีกฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้า ถ้าคุณเป็นคนขี้งอน เขาก็จะง้อเก่งอะ ง้อเก่ง ง้อเก่งไม่ได้ง้อแบบปิ้นป้อนแก้ตัวไปวันๆด้วยนะ แต่อารมณ์ว่าสมมุติว่าทะเลาะกันอะ มีเรื่องอะไรผิดใจกันสักเรื่องหนึ่ง แล้วคุณน้ำตาหยดสักนิดนึงเนี่ย เขาหันมาเห็นน้ำตาแล้วเขาจะหยุดฮึบทันทีเลย ไม่เถียงต่อ คือยอม ยอม ยอมเป็นคนผิดก็ได้ ไม่เป็นขอ เพราะเห็นอีกฝั่งหนึ่งเสียใจแล้วนี่ เขาจะหยุดเลย คุณก็เหมือนกัน ถ้ากำลังงอแงอยู่มีเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วเห็นแววตาเขาเศร้าปุ๊บเนี่ย คุณก็จะฮึบได้เหมือนกัน ฮึบ <laughs> สมมติเหมือน อ่ะ ยกตัวอย่างเอาให้เห็นภาพชัดกว่านี้ มีเรื่องจุงจิ้งอะไรกันไม่รู้ตอนเช้า เขากำลังจะไปทำงาน คุณอาจจะวันนั้นอาจจะไม่ได้ไปทำงาน น้ำตาหยดละ เขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย อย่าร้องไห้ดี กำลังจะไปทำงานใจไม่ดีเลย คุณที่เป็นคนเจ้าน้ำตา ก็อาจจะเช็ดน้ำตาให้ตัวเองแบบ ก็ไม่อยากให้เขาเสียใจเหมือนกัน ตัวเองก็เสียใจอยู่นะ แต่กลัวอีก อีกฝั่งนึงเสียใจเหมือนกันนะ เช็ดน้ำตาตัวเอง แล้วก็กอดแล้วโอเค เดี๋ยวค่อยเคลียร์ใจกันทีหลังก็ได้ แต่ต่างคนต่างทำให้อีกฝั่งนึงสบายใจก่อน เนี่ยมันเป็นลักษณะตัวอย่าง ตัวอย่างนึงของคนที่เขาแคร์กันและกันจริงๆ แล้วเรามองว่าคนนี้เขาเหมือนมองหาอะไรในระยะยาว มองหาคู่บุญ มองหาคนที่จะอยู่เคียงบ่าเคียงไหล จะเป็น partner ในที่ทำงานก็ได้นะ ถ้าไม่ได้มองในเรื่องของความรักอะ หาคนที่เคียงบ่าเคียงไหล คนที่ต่างคนต่างมองผลประโยชน์ร่วมกันอะ ไม่ได้ว่าอันนี้ของฉัน อันนั้นของเธอ หรือว่าความเห็นแก่ตัวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน้อยมาก ต่างคนต่างมีความเสียสละอยู่ในตัวเอง แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เคยผ่านเหตุการณ์เจอสิ่งร้ายๆมาก่อน จนกระทั่งบอกตัวเองได้ว่าจะไม่ทำสิ่งนี้ หรือว่าเรียนรู้อะไรมาก็จะไม่ทำสิ่งนี้กับ กับคนที่ตัวเองอยู่ด้วย เหมือนกันที่เขาไปเจ็บมาใช่ไหม เจอทำร้าย เจอทรยศ เจอความไม่ซื่อสัตย์ เขาก็จะรักษาสิ่งที่เขา เอ่ออยากได้อะคืออยากเจอคนซื่อสัตย์เขาก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ก่อนเขาจะเป็นคนแบบนั้น ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน คุณสองคนเนี่ยเหมือนกระจกส่องหากันเลยนะ ส่องหากันในในแง่ที่ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ต่างคนต่างทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งพัฒนายกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่มากขึ้นมากขึ้นน่ะ คือต้นทุนเดิมมันโคตรดีเลยไงพื้นฐานน่ะพื้นฐานมันดีมากๆถ้าเป็นในเรื่อง จะเป็นความรักหรือ partner ก็ตามแต่เนี่ย ฐานแห่งความเชื่อมั่นแห่งความเชื่อใจอ่ะคุณสองคนทำมาดีมากเลยเป็นคู่ match ที่แบบเหมือนแบบหืม หากันจนเจอสักที เจ็บกันมานาน โดนทำร้ายกันมาเยอะแล้วมาเจอคู่บุญคู่บารมีสักที คนที่แบบจะเคียงบ่าเคียงไหลแล้วคนเนี้ย พี่ไพ่ให้สิบคะแนนแบบสิบเต็มสิบเลย เจอแล้วคือสัมผัสได้เลยอย่างแรกเลยคือมีความสุขสุดๆเลย ความสุขมันจะเป็นสัญญาณบอกเบอร์ต้นๆเลย ว่า เลือกคนไม่ผิดแน่นอนคนเนี้ย เพราะแค่เขาก้าวเท้าเข้ามาหรือว่าตัวคุณเนี่ย ก้าวเท้าเข้าไปในชีวิตเขาอะหรือว่าแค่ ปัดแมทมาเจอกันอะเหมือนโลกสดใสเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างสว่างดูเหมือนความทุกข์ จะเจือจางไปอะมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นนะ ในความรู้สึก ของเขาอะการที่ได้มาเจอคุณมันเป็นเหมือน เหมือนฟ้าหลังฝนอะ เหมือนหลังพายุชีวิตเหมือนเจอพายุโหมกระหน่ำ เจ็บปวดมาเป็นระยะเวลายาวนาน คุณเหมือนเป็นคำตอบสุดท้ายเป็นเหมือนหยดน้ำกลางทะเลทราย เป็นเหมือนแบบ คือถ้าเขาอยากได้อะไรสักอย่างในชีวิตอะจากความดีที่เขาทำมาทั้งชีวิตเนี่ยเจอแค่คุณเนี่ยพอเลยนะ เป็นมากกว่าที่ขออีกดูว่าเขาจะชื่นชม และให้เกียรติคุณมากด้วย เป็น เป็นคนที่เห็นคุณค่าของคุณทุกหยดเลย ทุกหยดแบบ คุณทำอะไรดีไปหมดเลยอะไม่ใช่ว่าแบบว่ารักแล้วหลงนะแต่หลงจริงๆแต่ไม่ได้แบบว่า หลงแบบคุณทำอะไรไม่ดีก็ว่าดีอันนั้นไม่ใช่นะ หลงคือเขาหลงไหลในในความเป็นตัวตนของคุณจริงๆอะ ในแง่มุมโดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจนะ น่าจะก่อนก่อนก่อนที่จะมาเจอคุณอะน่าจะเจอคนที่แบบ เอารัดเอาเปรียบเขาสุดชีวิตอะหรือว่า ไม่เคยได้ไม่เคยได้รักความรัก เท่าเท่ากับที่ตัวเองเคยให้ไปคุณน่าจะเป็นคนแรกที่ทำให้เขารู้สึกว่า อ๋อนี่ไงความรักที่ได้กลับมามันหน้าตาเป็นแบบนี้ ความรู้สึกเป็นแบบนี้ นี่แหละคือ สิ่งที่เขาอยากได้ คือเขาไม่ได้อยากได้อะไรมากมายนะ คือรักใครสักคนก็อยากได้ความรักดีๆ ตอบแทนกลับมา ซื่อสัตย์กับใครสักคนก็อยากได้ความซื่อสัตย์ กลับมาเช่นเดียวกัน แต่ก่อนหน้านี้มันเหมือนมันขาดขาดเกินเกินหายหาย หรือว่ามันแบบมันแปลกๆอะ มันเหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ แต่สำหรับคุณเนี่ยคือแบบ ยิ่งอยู่ยิ่งใช่ ยิ่งเจอยิ่ง ยิ่งมีความสุข มีความสุข ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอกัน แล้วแล้วเขาคือแบบ เหมือนเขา คนนี้อาจจะมีประสบการณ์เยอะกว่าอายุเยอะกว่า ก็ได้นะคะ คือคือมองแล้วเขามองทะลุตัวคุณทุกอย่างเลยอะ มองทะลุทั้งในแง่มุม คือไม่ได้มองหรือชอบรักคุณในความดีของคุณนะ ความขี้งอน ความแบบความไม่น่ารักเขาก็รักเหมือนกัน คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าวิฉันรักเฉพาะข้อดีของเธอนะ ส่วนข้อไม่ดีเนี่ยนี่อีอะไรอย่างเงี้ย ไม่อีไม่หนีไม่หาย รักรักทุกอย่างที่ที่ตัวคุณเป็น คือรักทั้งแพ็กเกจของคุณเลย คุณแพ็กเกจของคุณมาแบบไหนก็ช่าง เขารักเขาภูมิใจแบบนี้เลยนะ แต่เราคิดว่าตัวคุณก็เป็นแพ็กเกจที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันอะคือ ลักษณะบุคลิกของคุณอะ ไปอยู่กับใครไปอยู่ที่ไหนก็สร้างความสุขสร้างความเจริญสร้างความสบายใจให้กับผู้คนอะ ตัวคุณก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดีมากๆอยู่แล้วเช่นกัน การเจอครั้งเนี้ยมันเลยเป็นเหมือนดวงสมพงษ์เป็นอย่างยิ่ง แต่เราคิดว่าทำบุญมาด้วยกันแน่นอน ทำมันมีอะไรบางอย่างมันมีสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เหนียวแน่นกันมาก่อนน่ะ คือถ้าเป็นความรักก็คือแบบนี้อันเนี้ยเป็น soulmate อะเป็น twin flame เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ คือยังไงก็ต้องมาเจอกันทำบุญมาด้วยกันแล้วก็มาสานต่อกันในชาตินี้ แล้ว จิตที่ตั้งเอาไว้ดีสำหรับคุณทั้งคู่อะ การมาพบเจอกันครั้งเนี้ย จะสร้าง ปาฏิหาริย์สร้างคุณงามความดี ไว้ให้กับ โลกนี้เยอะแยะมากมายในความหมายคือมันจะไม่ใช่แค่การเจอกันแล้วแบบ เอ่อถ้าเป็นคู่รักแบบอ๋อรักกันมีความสุขดีครอบครัวมีความสุขแล้วจบ happy ending ไม่ใช่นะดูเหมือนคุณจะ พากันไปทำความดีอะไปทำบุญไปสร้างกุศลร่วมกัน อยู่ด้วยกันก็เป็นตัวอย่างก็ได้เนาะคือถ้าเป็นพูดถึงใน วงแคบๆอะวงครอบครัวอย่างเงี้ย คุณก็จะเป็นคู่รักที่แบบลูกๆมองมาแล้วอ๋อ ถ้าวันหนึ่งหนูโตไปข้างหน้า หนูจะหา partner แบบนี้เนาะที่เขาดูแลแบบเนี้ยเป็นตัวอย่างให้ดีเป็น role model เป็น แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นหรือเวลาคนอื่นเขามองมาว่าเฮ้ย คู่นี้น่ารักว่ะอ๋อความรักที่ดีมันเป็นแบบนี้เนาะ มันหน้าตาเป็นแบบนี้มันความรู้สึกมันเป็นแบบนี้เขาดูแลกันแบบนี้ ฉะนั้นเวลาไปเจอใครที่ให้น้อยกว่านี้จะได้เอาตัวเองออกมาได้จะได้เชื่อว่าความรักมันมีอยู่จริง จะได้ออกไปตามหาในสิ่งที่มันคู่ควรเหมือนกับที่คุณ ได้รับสิ่งที่คู่ควรกับตัวเองทั้งเขาและคุณเลยนะ ดูว่าจะเข้ามาเราสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงให้กับชีวิตด้วยดูจะช่วยกัน นอกจากดูแลใจกัน support กันเกื้อหนุนกันเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยดูเหมือนในเรื่องการเงินนี่ก็คือแบบตัวแม่ตัวมัมเหมือนกันนะคะดูแลจัดการ หน้าบ้านหลังบ้านทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยอะดูแลหมดครบจบที่เดียวเป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว <laughs> คุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วจริงๆนะเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้บอกก่อนก็คือ รู้แหละว่าคุณเก่งแต่ความสามารถของคุณน่ะยิ่งอยู่เขายิ่งประทับใจเขายิ่งซึ้งเขายิ่งรู้สึกว่าตัวเองแบบ ทำไมกูโชคดีขนาดนี้วะเนี่ยคือแบบ ดีใจอ่ะดีใจที่ ที่มีคนดีๆอยู่ในชีวิตอะแล้วคุณก็เป็น คนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเลย ไม่ว่าเขาจะเจอใครมากี่คนน่ะไม่ไม่มีคนไหนเทียบคุณได้เลยไม่มีคนไหนดีเท่าคุณ แล้วเขาก็คือแบบ ปักใจไว้ตรงนี้เลยฝากชีวิตไว้ตรงนี้เลยให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้เลยโดยที่ไม่เสียดายไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าทำไมต้องให้อ่ะอืม เพราะทั้งรักทั้งอยากดูแลทั้งอยาก support นะคะเขาก็จะตอบแทนความรักที่ดีงามของคุณสุดชีวิตเหมือนกันคุณให้เขายิ่งกว่าที่เขาขอเขาก็ให้คุณมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย